แฉสามชาติตะวันตก ฝึกกลุ่มติดอาวุธก่อการรัฐประหารเบลารุสขณะลาตินอเมริกามีรัสเซียคอยช่วยไม่กลัวสหรัฐจากกรณีที่วันนี้ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักข่าวสปุกนิกได้มีการรายงานว่าอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก ประธานาธิบดีเบลารุสได้มีการออกมาเตือนว่าชาติตะวันตกวางแผนก่อการรัฐประหารในเบลารุส คำเตือนดังกล่าวมีขึ้นเพียงหนึ่งสัปดาห์หลังจากนายพลชาวโปแลนด์ที่เกษียณอายุราชการผู้ทรงอิทธิพลคนหนึ่งได้มีการเรียกร้องให้รัฐบาลในกรุงวอร์ซอช่วยเหลือชาวเบลารุสที่กำลังต่อสู้เพื่อระบอบเซเลนสกี้เพื่อเริ่มเตรียมการสำหรับการโจมตีประเทศของตนอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก ประธานาธิบดีเบลารุสได้มีการออกคำเตือนว่าระบอบการปกครองของชาติตะวันตกรวมทั้งของยูเครนกำลังเตรียมการทำรัฐประหารต่อต้านเขาในการประชุมหัวหน้าหน่วยความมั่นคงเครือข่ายเอกราช ซี ไอ เอส เมื่อวันพฤหัสบดี ลูกาเชนโกเตือนว่ากำลังเตรียมการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองที่รุนแรงกับมินส์ในโปแลนด์ลิทัวเนียและยูเครนมีการฝึกสมาชิกกลุ่มติดอาวุธผิดกฎหมายเขาเตือนพร้อมกับมีการเสริมว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำการฝึกอบรมกำลังอยู่ในขั้นตอนของการสร้างพวกหัวรุนแรงซึ่งจะใช้งานในเบลารุสในไม่ช้าตรงกันข้ามกับความพยายามในการปฏิวัติสีที่ไม่ประสบความสำเร็จและปราศจากการเสียเลือดเสียเนื้อส่วนใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบอบการปกครองของชาติตะวันตกกำลังฝึกฝนและให้ทุนแก่ฝ่ายค้านในการก่อความรุนแรงด้วยอาวุธประธานาธิบดีกล่าวข้อเท็จจริงนี้หมายความว่าพวกเขาจะไม่ทิ้งเราไว้ตามลำพังคำพูดดังกล่าวมีขึ้นหนึ่งสัปดาห์หลังจากบุคคลผู้ทรงอิทธิพลในแวดวงการทหารของโปแลนด์เรียกร้องให้เปิดเผยชาวเบลารุสที่ไม่เห็นด้วยซึ่งกำลังต่อสู้ในนามของระบอบปกครองเซเลนสกี้ในมินส์ในกรณีที่การตอบโต้สำเร็จในยูเครนในระหว่างการให้สัมภาษณ์ทางโทรทัศน์ช่องหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมอดีตนายพลระดับสูงของโปแลนด์วอลเดมาร์ สกริปชีชักเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ในกรุงวอร์ซอเตรียมพร้อมสำหรับการจลาจลในเบลารุสยืนยันว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นเราต้องพร้อมที่จะสนับสนุนกองทหารที่จะปฏิบัติการต่อต้านลูกาเชนโกสคริปชีชักมีการยืนยันเรามีเหตุผลที่จะช่วยเหลือพวกเขาเช่นเดียวกับที่เราช่วยยูเครนนายพลผู้ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมโปแลนด์กล่าวอ้างเพื่อตอบสนองต่อคำพูดของนายพลเดมิทรี เปสคอฟโฆษกของเครมลินชี้ว่ารัสเซียมีหน้าที่ตามกฎหมายในการปกป้องความมั่นคงของเบลารุสซึ่งเราจะดำเนินการให้สำเร็จเมื่อเผชิญกับภัยคุกคามที่โจ่งแจ้งเช่นนี้ขณะเดียวกันทางด้านของดร.ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีที่อเมริกากำลังพ่ายแพ้ในกลุ่มประเทศละตินอเมริกาผ่าน Blockdit โดยบอกว่านิโคลัสมาดูโรซึ่งเป็นผู้นำเวเนซุเอลาที่รัฐบาลอเมริกาคว่ำบาตรมิให้ใครคบหาด้วยแต่ล่าสุดได้มีการเดินทางไปเยือนประเทศบราซิลซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มประเทศบริกส์บราซิลอ้าแขนต้อนรับกวักมือให้เข้าร่วมกับบริกส์ด้วยกัน โดยไม่สนใจสายตารัฐบาลอเมริกาจอมนักล่าอาณานิคมยุคนี้เลย ทั้งสองประเทศคงเดากันออกว่าอเมริกาจะต้องทำสงครามพันทางหนักขึ้นแน่ แต่จะไปกลัวทำไมล่ะครับ ในเมื่อมีกลุ่มติดอาวุธวากเนอร์พร้อมจะช่วยอยู่แล้ว